นะครับเนี่ยคือบัญชีที่คุณอภิสิทธิ์กล่าวถึง นะครับว่าผมเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมเอาบัญชีขึ้นมา แสดงหรือกองทัพไม่เอามาแสดง เหตุผลนะครับ บัญชีเนี่ยใครทำก็ได้ มันเป็นแบบฟอร์มของทางราชการ จริง นะครับเป็นแบบฟอร์มจริงฮะ แต่ใครทำขึ้นมาก็ได้ ไม่มีใคร ที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเซ็นรับรองสำเนาเลย ผมเรียนแล้วนะครับว่าไอ้ไอ้บัญชีใบเนี้ย ตอนที่มีการสอบสวนเมื่อปีสี่สอง ไม่ปรากฏว่ามีใบนี้ ไม่ปรากฏนะฮะว่ามีใบนี้ ใบแบบขอ บัญชียกเว้นหรือผ่อนผันไม่ปรากฏว่ามีในส่วนของ กระทรวงกลาโหมเลยในการสอบสวนเนี่ยหาเขาหาไม่มีเลย แต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับเมื่อมีการอภิปรายในปีสี่สามตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้นะครับ นายอภิสิทธิ์เนี่ยเอาใบนี้ขึ้นมาแสดง ในสภา นะครับเป็นหลักฐานชิ้นเดียวฮะที่ยืนยันว่ามีการผ่อนผัน นะครับ แต่เมื่ออภิปรายเสร็จแล้วนายอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ยื่นไอ้ตัวเนี้ยหลักฐานอันเนี้ยให้แก่ประธานสภาเพื่อตรวจสอบ คุณประเกียรตินาสิมาสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ยื่นทำเป็นหนังสือนะฮะ ไปขอหลักฐานชิ้นนี้จากประธานสภา นายชัยชิดชอบ ปรากฏว่านายชัยตอบมาเป็นไงฮะนายอภิสิทธิ์ไม่ได้ยื่นหลักฐานไว้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจึงปรากฏหลักฐานนี้นะครับในเว็บไซต์อภิสิทธิ์ ดอท โอ อาร์ จี เห็นไหมครับ ย้ำนะครับในปีสี่สองเนี่ยไม่มีนะฮะ นะครับ ผมจะยกตัวให้ให้ดูนะครับไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผม ที่ผมท้าคุณสิริโชค ผมอยากให้คุณสิริโชคเนี่ยไปเอาใบนี้มานะครับนะฮะ แล้วก็ให้คนรับรอง ให้เจ้าหน้าที่รับรองเพราะว่าทำไมฮะ ผมรู้ว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารเท็จ กระทรวงกลาโหมก็ทราบครับว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารเท็จ แล้วผมรู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำ แต่ไม่เพียงแต่ว่าไม่มีหลักฐาน คนทำเนี่ยยศพลเอก ขณะนี้เป็นยศพลเอก นะครับ ผู้ร่วมทำเนี่ยอยู่มีอยู่ประมาณ หกคนมั้งฮะเป็นพันเอกทั้งสิ้นที่เป็นร่วมทำอันนี้นะครับซึ่งเป็น เอกสารเท็จ ไม่มีอยู่จริง นะผมถึงไม่ยื่นบัญชีเพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่มีนะผมมี ไอ้ที่ผมไปได้มาเนี่ยนะผมไปคัดผมไปเอามาจากเว็บไซต์คุณอภิสิทธิ์นั่นเอง นะครับคุณอภิสิทธิ์พูดความจริงไม่หมด นะครับ ตอนที่ทนายเขาถามผมว่านะครับ ทำไมไม่เอาเอกสาร ฉบับนี้นะฮะมาแสดงต่อศาล หรือว่าเพราะผมรู้ว่าถ้าเอามาแสดงต่อศาลแล้วเมื่อยื่นต่อศาลแล้วเนี่ยจะมีผลเปลี่ยนแปลงในทางรูปคดีซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อคุณอภิสิทธิ์ ไอ้ที่ผมยอมรับฮะผมยอมรับว่าผมไม่ไม่ไม่ได้ยื่น ที่ไม่ยื่นคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้พูด พูดต่อไปเลยว่าที่ผมไม่ยื่นเนี่ยเพราะผมเห็นเป็นเอกสารเท็จ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหนังสือฉบับเนี่ยรีอ้างถึงนะฮะว่าได้รับก่อนการผ่อนผันนายอภิสิทธิ์ได้รับการผ่อนผันเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนสองห้าสองเก้า เลขที่หนังสือนะฮะ สี่แปดเก้าสองทับสองเก้า ไอ้นี่คือหนังสือผ่อนผันไอ้นี่เป็นแค่บัญชีนะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นบัญชี หนังสือผ่อนผันเนี่ยนะไอ้บัญชีอันเนี้ยเขาเรียกว่าสดยี่สิบ แต่ในสิริโชคเอามาพูดบอกไอ้เนี่ยคือสดสี่สิบเอ็ดไม่ใช่นะครับผมจะให้ดูสดสี่สิบเอ็ด ให้เปรียบเทียบกัน เห็นไหมครับ ไอ้เนี่ยคือหนังสือผ่อนผันไม่ต้องเรียกเข้ากองประจำการเห็นไหมฮะ มาหนังสือผ่อนผันการตรวจเลือกเข้ารับราชการ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบเจ็ด วงเล็บสอง แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร สองสี่เก้าเจ็ด และพระราชกฤษฎีกา มอบอำนาจของรัฐมนตรีในการผ่อนผันตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศ สองสี่เก้าเจ็ด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทำการแทนนะครับ แล้วก็ข้อความก็มีอย่างเงี้ยฮะให้ผู้ว่าราชการผ่อนผันให้ ชื่ออะไรก็ว่ากันไปกรอกกันไปนะครับออกมานะฮะที่สำคัญนะนะครับคืออะไรนะฮะ มีโดยมีเงื่อนไขว่า นะครับถ้ากลับจากต่างประเทศมาถึงประเทศไทยก่อนกำหนดการผ่อนผันนี้เป็นอันยุติลง ไอ้เงื่อนไขตรงนี้นะครับมันมีลักษณะอยู่สองอัน คือหนึ่งเนี่ยนะครับสำเร็จการศึกษา นะฮะหรือ นะครับออกจากการศึกษา ถูกให้ออกไล่ออกแล้วแต่นะครับ แล้วก็กลับมาถึงประเทศไทยก่อนกำหนดการผ่อนผันมีอันสิ้นสุดลง เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมย้ำอีกทีนะฮะแล้วผมท้าคุณ คุณสิริโชคอีกทีหรือใครก็ได้ในพรรคประชาธิปัตย์ ว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับหนึ่งนะฮะ คุณ หาใครก็ได้ ไปรับรองเอกสารใบเนี้ยสดยี่สิบเนี่ยไปรับรองมา ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้ารับรองละเพราะว่าเอกสารฉบับนี้เป็นเท็จคือรับรองเอกสารติดคุก นะฮะถ้ารับรองเอกสารเนี่ยติดคุกเพราะว่าเป็นการรับรอง เอกสารเท็จ นะครับ อีกประการหนึ่งที่ผมเรียกร้องคุณสิริโชคบอกว่าถ้าเรื่องเนี้ยกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะจบลงทันทีเลย นะเราเถียงกันว่าคุณอภิสิทธิ์นี้ทหารไหม นะครับคุณอภิสิทธิ์มีหลักฐานการผ่อนผันเข้าไปในรับราชการ ประกอบกับไอ้สดเก้า นะครับแล้วก็ไปรับราชการสมัครเข้ารับราชการที่โรงเรียนนายร้อยจปร ที่เถียงกันอยู่เนี่ยคือหนังสือฉบับนี้ว่ามีจริงไหม นะครับที่เถียงกันอยู่นะครับ นะฮะซึ่งผมเองเนี่ยยืนยันว่ามันไม่มีเพราะผมบอกแล้วผมใช้เวลารวบรวมเอกสารเนี่ยสิบสองปี ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกมันไม่มีฮะผมถึงเชื่อมั่นว่าผมถึงไปร้องเรียนต่อกระทรวงกลาโหมไงฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ สิริโชคเนี่ยนะเอาใบสดสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับซึ่งหน้าตาอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยนะฮะ เอามานะครับมีคนรับรองสำเนามาถูกต้องเนี่ยนะครับ ผมจะกราบเท้างามๆสามทีผมยังย้ำนะฮะเหมือนเดิม นะครับ การที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยมาพูดวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ นะโดยใช้ ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า คุณอภิสิทธิ์เนี่ยกำลังใช้เอกสารเท็จ ในศาลเพราะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยยื่นบัญชีระบุพยานด้วย ผมเนี่ยไม่ไม่ใช่ผู้เสียหายในคดี คุณคนที่เป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ยคือคุณจตุพร สามารถจะฟ้องต่อ ศาล นะครับแจ้งความร้องทุกข์ก็ได้ นะเพราะการกระทำของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นการนำสื่อ หรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดี ซึ่งถ้าเป็นพยานหลักฐานในข้อสำคัญแห่งคดีนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือข้อกฎหมายเลยมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบในประมวลกฎหมายอาญา คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปให้การยืนยันนะแล้วก็ใช้ไอ้เนี่ยเป็น บัญชีระบุพยานใช้ในศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ฮะคุณจตุพรซึ่งเป็นผู้เสียหายเขาจะฟ้องคดีหรือไม่ แต่ถ้าฟ้องนะครับ เขาพิสูจน์ได้ครับว่าไอ้ตัวนี้มันเท็จแน่นอน นะครับ ผมขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูด จริงครับถูกครับเพราะเรื่องนี้นี่นะครับ มันเกิดมายี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับแต่เป็นเรื่องเก่าๆที่มีพยานหลักฐานชัดเจนและการแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ยยากมากจนกว่ากว่าผมจะได้ครบเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีฮะ ผมคงไม่ทำแบบที่พรรคประชาธิปัตย์ทำฮะ เอาหลักฐาน ของบิดาท่านบรรหารศิลปอาชาเรื่องสัญชาติจำได้ไหมครับ เป็นหลักฐานเท็จด้วยซ้ำเอามาพิปรายในสภา แต่ของผมนี่ยืนยันฮะว่าผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมใช้ความพยายามจริงๆเพื่อให้ได้มาซึ่งเอกสารเหล่านี้ นะครับ ผมก็คงขอแถลงเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าที่ผมไม่แถลงมากกว่านี้เนี่ยผมได้ข่าวมาว่า ทางกระทรวงกลาโหมเองเนี่ยจะแถลงข่าวบ่ายนี้โดยโฆษกของกระทรวงกลาโหม เข้าใจว่าจะมีการแถลงข้อเท็จจริงแล้วก็แสดงพยานหลักฐานให้ดู นะครับผมไม่ทราบเลยนะครับผมเพิ่งทราบเมื่อเช้าเนี่ยจากหน้าหนังสือพิมพ์ เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะให้ผมแถลงมากกว่านี้เนี่ยนะครับผมคง ให้เป็นหน้าที่ของกองทัพ นะครับ ผมจะให้ดูอีกอย่างอ้าวผมจะให้ดูอีกอย่าง นะครับ นี่คือรายงานเอกสารเมื่อปี สี่สิบสอง การสอบสวนของกระทรวงกลาโหมเมื่อปี สี่สิบสอง หลายคนคงเคยเห็นแล้ว นะครับ รายงานเนี่ยจะชัดเจนเลยครับว่า <coughs> นะครับดูนะครับเขาทำสรุปข้อมูลมาไว้ว่าอย่างนี้ ในปี สามสิบ ซึ่งเป็นปีซึ่งนายอภิสิทธิ์ต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ยครับ เขาหมายเหตุ ให้เหตุผลว่าอย่างนี้ ปีบัญชีเรียกปี สามสิบ อยู่ในบัญชีพ้นจากฐานะการยกเว้นผ่อนผันเห็นไหมครับทหารเขาบันทึกไว้นะฮะ แล้วก็มีการลงชื่อ ดูนะครับ เนี่ย นายอภิสิทธิ์ไม่เข้ารับการตรวจเลือก นะครับแล้วก็มีเอกสารเนี่ยนะครับมีการลงชื่อ กรรมการสอบตั้ง หลายคน ผมคงไม่เอาบัญชีเปล่าๆใครก็ไม่รู้ทำขึ้นก็บอกแล้วผมเนี่ยยืนยันว่าเนี่ยบัญชีเนี่ยเท็จ เห็นไหมครับ คือได้มีการสอบสวนเมื่อปี สี่สิบสอง แล้วว่าไอ้บัญชีเนี่ยตัวนี้ไม่มีหรอกไม่มีการผ่อนผันเลยการตรวจสอบการผ่อนผันเนี่ยไม่มีหรอก แล้วซึ่งมันตรงกับข้อกฎหมายฮะ ปีสองเก้าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน นะครับ ตอนนั้นเนี่ยจบการศึกษา จากมหาลัยออกซ์ฟอร์ดแล้ว นะครับ ซึ่งพอขึ้นทะเบียนทหารก่อนเกินเกินกำหนดเนี่ยนะครับ ต้องรับหมายเรียกเพื่อที่ไปเรียก ไปต้องไปเกณฑ์ทหารในปีถัดไป เพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะขอผ่อนผันใดๆเลย ผมตอบนะฮะว่าไม่มีสิทธิ์เลย เพราะว่าอะไรฮะ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะต้องเข้ารับราชการทหาร ถ้าเกณฑ์ทหารโดนนะฮะเป็นทหารเนี่ยนะครับ นะเข้าเข้าเกณฑ์เนี่ยนะครับนะ คุณอภิสิทธิ์จะต้องเข้ารับราชการต้องต้องทำไมฮะความจริงเนี่ยนะครับต้อง เข้ารับราชการทหารเนี่ยสองปี ถ้าเกณฑ์เป็นทหารแล้ว แต่คุณอภิสิทธิ์ไม่ไปเกณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณอภิสิทธิ์ไม่มีไม่ไปเกณฑ์เนี่ยนะครับมีทางเดียวต้องมีหนังสือผ่อนผัน ซึ่งตามกฎหมายแล้วก็ผ่อนผันไม่ได้เลย นะครับ เข้าใจนะครับ